โอเค ต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง TCV gaming กันอีกเช่นเคยนะครับ ทุกคนก็วันนี้เราอยู่กันที่ วี ไอ พี Store Shop นะครับ ทุกคนก็เดี๋ยวเรากลับมาแจกโค้ดฟรีกันอีกเช่นเคยนะครับ ทุกคนก็สำหรับใครที่รอโค้ดอยู่นะกันมาแล้วนะครับ ทุกคนสำหรับวันนี้นะครับโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปเติมโค้ดกันเลยนะครับ โอเคนะผมสำหรับตรงนี้นะครับ ทุกคนก็สามารถกรอกรหัสโค้ดตามผมได้เลยนะผมสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับ โอเคก็สำหรับรหัสโค้ดวันนี้ก็เป็นรหัสโค้ดนี้เลยนะครับ ทุกคนเป็น วี ไอ พี เจ เอส อาร์ วาย สาม นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนก็ใส่ข้างหน้าเป็นตัวพิมพ์เล็กนะครับทุกคนข้างหลังเป็นตัวพิมพ์ใหญ่แล้วก็อย่าลืมเลขสามด้วยนะครับ แล้วเรากดตรวจสอบไปเลยนะครับ ทุกคน นี่นะครับผมก็แลกโค้ดสำเร็จนะครับ ทุกคน เราเข้าเช็คที่บัญชีนะครับนี่นะครับ เช็คตรงพอยต์คงเหลือได้เลยนะผมก็เข้าไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนสำหรับโค้ดฟรีของเราวันนี้นะครับ ทุกคน ก็มีหลายคนนะผมที่ใส่โค้ดไม่ทันนะครับ ทุกคนก็ ก็แนะนำให้กด กระดิ่งไว้นะครับ ทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปหน้านั่นเองนะครับ ทุกคน โอเคนะก็ใครชอบคลิปนี้เราฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องผมด้วยนะครับ ทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้จะขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ ทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ